เอาเบิ้งครับเจียนหน่อยสิว่านแหให้สู้กูทุกคนเบิ่งครับ
โอ้ยแตกเป็นไง
ปาดโธ่ ว่านแหทีแรกวะนี่
ที่แรกครับเป็นไง
ปาดโธ่
สุดยอดมากครับ
ลงไปงุ่มมาที่นี่
หัวโลกได้ไหมบ้านบ่ มาฐานลงหอดคน
เอากูอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องปอกไปสู่บุญทุกคนครับวันนี้เฮาสิมาตึกแหกันครับ อยู่ณทงหน้าดินแดนอันกว้างไกลของเฮาครับ ว่าไป คนเฮา วันนี้เฮามากับจานเชียงครับคุณครับจานเชียงโบกมือนะครับ
ครับผม
เราเสี้ยนแหเก่าครับเสี้ยนแห ลมแห้งครับพี่น้องมาครับตามมาครับตามมา
ไปกันเลยครับผม
ขันบ่เต็มของเฮาสิบ่เมียบ้านครับ
เพราะว่า เขามาลักปลาเพิ่น
เมียน
ไปกันเลยครับผม
จานเชียงใส่แหจักสอครับ
ทดสอบผู้ครับผมกับรักเมียเขามากที่สุด
มันก็เดาแต่บอกกล้วย เบิ่งการโว้ส่งอย่างคือวะครับ
ได้ปะ
ได้อยู่ ทดสอบกันนะทดสอบกันนะ บ้านแหออกเป็นตะเดเมียน้ำเขาวะนี่
ไม่
บ้านลองเบิ่ง เป็นไงครับจานเชียงสุดยอดครับ มึงเด็กงมหาใหม่แท้มึง
กูขวงนี่ไหนแท้ แมงไม่อีหน่อย
ปดปด
โอ้ยป้ากูเรียนยังเนาะ
โอ้ยจะได้ไปตึกใช่ไหมจานเจียง
ตาย
เอ้ยลูก เลิกอยู่อ่ะ มึงใส่หมวกลงไปหาอย่าง ดูครับจานเจียงงมครับงม ปันหาไปครับ เจ้าหาไปจานเจียง
ไม่เป็นเชี่ยเลย
ไม่เป็น
แม่มึง
จึงได้ไปตกใส่ไม้
ตาย กูแล้วว่ากูสิบ่เปียกแล้วนะ
เจ๋วบ่เจ๋วบ่จานเชียง
คืออยู่ กูก็
เป็นตะหมานบ่หมู่นี่
กูถูกเท่กว่าเจ้าของคลิปอีก
เป็นเป็นตะเตรียมของบ่หมู่นี่
เลือดฟ้ากันเลยครับผม
สุดยอดครับ
เออ
เบิ่งครับผลงานจานเชียงครับ หมานปลาหรือสิหมานไม่เนาะข่อยบ้านี่
อ้อมใหม่หรืออ้อมป่าแล้ว
มึงนี่สิได้กินบ่เขา หาแนวมาใส่อย่างดีไหม พบกับจานเชียงว่านแหครับ ให้พี่น้องในเบิ่งครับ
เอาเลยไหมครับ
เอาแล้วครับเอาเลยครับสามสองหนึ่งไป จวดไปในลง แจ๋วครับแจ๋วว่าจานเชียงมีต่อวะตาดิ ห่าวครับจานเชียงห่าว เป็นแต่ไดมิดซีรีครับได้ได้กี่ตมครับแจ๋วว่าเจ้าว่า ขนาดตกอยู่สางเลยดิ เอาเท่าหรออาจารย์ แม่นบ่ คือได้แต่งาใหม่แท้
แกงาใหม่เนาะ
โอ้พอเปิดทางเปิดทาง
เอาเบิ้งครับเสี้ยนหน่อยสิว่านแหให้สู้กูทุกคนเบิ้งครับ
โอ้ยแตก
ปาดโถ มันแหทีแรกวะนี่
ที่แรกครับเป็นไหน
ปาดโถ
สุดยอดป่ะครับ
ลงไปงุ่มบาดที่นี่
วนโลกนะแม่งเลิกมาดิ
โอ้ยตาย
โอ้
ข่อยเป็นผู้ว่างครับเจี้ยงเจี้ยงเป็นผู้งุ้มงุ้มครับ เป็นทหารมากัน แจ๋วแจ๋วพี่น้องแจ๋ว รุ่นกันครับรุ่นเป็นไงครับบอกเลยครับได้ตัวเดียวครับ ได้สองตัวอยู่ครับเป็นไงผมตึงได้เนี่ยให้จานเจี้ยงเป็นผู้งุ้มครับมาทาน
เหงาไปครับพี่น้อง ยาวสักแค่อาจารย์หน่อยครับ อยู่ไหอยู่หน้าคือเก่าแหละครับพี่น้อง เชียบเชียบ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซูเนียลนะครับ ลาก่อนเด้อครับ
ไปกันครับพี่น้อง
โอ้หมวกหมวกอยู่หามึงไง